สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันหลังหวยออกนะคะ เสียดายเลยเขาเข้าแต่ตัวตัวโต๊ดนะคะท่านผู้ชมเข้าแต่ตัวโต๊ดนะสูตรนี้นะคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็ก็จะเป็น เนี่ย ในเมื่อเขาชนกันแล้วทำไมเขาไม่มาตรงนะท่านผู้ชมนะเสียดายเลยเขามาเป็นแบบนี้นะมาเป็นแบบนี้ แต่ที่พี่ช้างเคยเคยอธิบายไปคลิปก่อนหน้านั้นที่ลงไปเคยอธิบายไปที่คลิป สองสาม นาทีนั้นนะคะ เคยอธิบายว่า รางวัลที่หนึ่งเคยอยู่ในนี้ทั้งสามตัวเลยนะคะ อยู่ในนี้สามตัวเลยเห็นไหมคะ แต่เวลาเราจับคู่มักที่จะจับไม่ถูกแต่ว่าอันนี้เข้าทั้งสามตัวเลยที่พี่ช้างเคยพูดไปนะ แล้วก็งวดที่สองก็เข้าทั้งสามตัวเลยนะคะ มีหนึ่งมีสองมีแปดใช่ไหมคะ ก็เข้าอยู่นะคะ มางวดที่สามเนี่ยเขาจะเป็น เลขหามใช่ไหมคะ เลขหามก็เข้าหลักสิบหลักหน่วยอยู่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ งวดที่สี่เนี่ยก็เป็นเลขเบิ้ลเนาะก็ก็เข้าอยู่นะคะ ก็เข้าอยู่หลักสิบ หลักหน่วยนะคะ พอมางวดที่ห้าที่เราใส่กันเนี่ยค่ะท่านผู้ชม แต่ที่ช้างเคยพูดไปว่าหาว่าเขาไม่หามไม่เบิ้ลก็น่าจะมีรางวัลที่หนึ่งก็เคยพูดไปอยู่ แต่ว่าเลขหนึ่งเนี่ยพี่ช้างบอกให้ตัดออกไป มันไปชนกับเลขดับใช่ไหมคะ ก็เลยเนี่ย เสียใจมากเลยนะคะ แต่ในในในเมื่อเขาชนกันตัวเนี้ย แต่เขามาออก ในเมื่อเขาชนกันตัวเนี้ยแต่เขามาออกตัวเลขโต๊ด สองตัวบนโต๊ดเลยนะคะท่านผู้ชมเสียดายไปอยู่เต็มเดียว ถ้าสมมติเราจับคู่ทั้งหมด แต่เราเอาตัวนี้เป็นหลักสิบนะคะ ถ้าเราไม่คิดว่าอันไหนเป็นหลักสิบ ถ้าเราจับเรียงแบบนี้เราก็ถูกสิคะตัวนี้ ถ้าเราจับเรียงเนี่ยตัวนี้มาตรงเลยนะคะ เราจับอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นอ่าห้าหก ห้าหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็หกหนึ่งแค่นั้นเอง ทั้งหมดก็อาจจะมีเก้าคู่นะคะ ก็กลับขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนที่จับคู่ไม่ถูกหรือว่าที่จับหยิบให้ท่านผู้ชมไม่ถูกนะคะ แต่ก็เข้าเอ่อตัวโต๊ดอยู่นะคะ แต่ถ้ามาดูดีๆตัวนี้ก็มีรางวัลที่หนึ่งเช่นกันเห็นไหมคะ ก็มีเลขเก้าเลขหนึ่ง เลขห้า อยู่นะคะท่านผู้ชม เสียดายเนาะก็ลองมาดูกันงวดหน้าว่าตัวนี้เขาจะเข้า โต๊ดแบบไหนอีกนะคะ เขาจะเข้าแบบไหนอีกนะคะ ก็กลับขอโทษขออภัยที่สองตัวล่างของเราก็สูตรเก่านี้ยังเข้านะคะ สูตรเก่านี้เข้าอยู่แต่ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรอื่นๆมันก็เลยเพี้ยนไปอะท่านผู้ชม มันก็เลยเพี้ยนไปนะคะ สูตรตัวนี้ก็เข้าหลักสิบอยู่เช่นกัน อันนี้จะเป็นสูตรเก่าที่เราเคยเอาลงงวดที่แล้วนะ แล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับสูตรสูตรอื่นนะสิคะ มันก็เลยเพี้ยนไปนะ แต่ว่าเขาไปเข้าหลักหน่วยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นหลักสิบนะคะท่านผู้ชม อ่า เป็นแบบนี้ ส่วนหลักร้อยบนของเราที่มันชนกันอันนี้นะคะ ที่มันชนกัน อ่าสามสูตรนี้ใช่ไหมคะ เลขแปดมันมา อ่ะเขามาสูตรนี้นะ สูตรสองสูตรนั้นหลุดไปแล้วนะคะ ก็เข้าสูตรใหม่ตัวนี้นะคะท่านผู้ชม หลักร้อยบนของเรานะคะ แต่ตามความจริงแล้วก็ไม่มีใครรู้เนาะก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ ก็ กราบขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนนะคะ บางท่านก็อาจจะเอาหยิบจับตัวที่รางวัลที่หนึ่งที่พี่ช้างพูดไปนี่เอาไปกลับตัวอยู่นะคะ บางท่านก็อาจจะไม่ได้เอาไปนะคะ ท่านใดที่ถูกก็ดีใจกับเลขแบบนี้นะ หากว่าท่านใดที่ไม่ได้ถูกก็กราบขอโทษขออภัยนะคะท่านผู้ชมนะ เนาะทุกอย่างไม่มีใครมองเห็นในตลับนั้นว่ามันจะออกอะไรนะคะ ทุกอย่างมันก็คำนวณตามสูตรเท่านั้นนะคะ พี่ช้างถึงบอกให้เบาๆเผาๆนะคะ อย่างสองตัวบนของเราก็จับคู่ไม่ถูกค่ะท่านผู้ชมกราบขอโทษขออภัยนะคะ นะแต่ก็เข้าแต่ชุดนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันชุดนี้อีกต่อไปนะคะ ก็ฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ